สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ก็ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ ครับ แล้วก็ ดูที่สูตรของเรานะครับที่เรา ลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับมีคลิปอะไรบ้างนะครับ ชุดเต็มตัดแต้มนะครับแล้วก็มา สูตรครบสองตัวบนนะครับ สูตรครบสองตัวบน สูตรครบสองตัวบนมีตัวไหนบ้างนะครับนี่นะครับ สูตรครบสองตัวบนนะครับ ส่วนคลิปนี้ แล้วก็จะมา ทำสูตรเป็น สูตรปักหลักหน่วยนะครับ สูตรปักหลักหน่วยนะครับ เรามาดูที่แม่สูตรของเราปักหลักหน่วยเรามีสูตรไหนนะครับ นี่คือสูตร ปักหลักหน่วยของเรานะครับ ดูที่ว่า มีตัวไหนงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็มาที่ ที่สิบที่หน่วยแล้วครับทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับนี่นะครับ เข้าสองตัวนะครับตัวเลขที่ออก ก็คือ เลขที่ออกก็คือ เก้าสี่เก้า สอง สี่หกนะครับล่าง เก้าหนึ่งนะครับ ก็มาที่หกนะครับ สูตรหลักหน่วยมาที่หก นะครับ งวดที่แล้วมาที่สองนะครับเราสรุปให้ตรงๆเลยครับเก้าสองตัวตรงด้วยนะครับงวดที่แล้วถ้าใครติดตาม นะครับก็จะเห็นนะครับ งวดนี้ ก็ งวดก่อนนั้นนะครับ สองเก้าสองตรงๆเลยนะครับ งวดที่แล้วก็สรุปมาที่สี่หกให้อยู่ แต่เป็นตัวรองนะครับ เรามาดูงวดนี้ว่า เราจะได้เลขตัวไหนนะครับ ตามสูตรของเรานะครับ แสนบวกหมื่น บวกพัน ลบหนึ่งนะครับ แสนบวกหมื่นบวกพันเราเอาจากตรงนี้นะครับแสนบวกหมื่นบวกพัน ลบหนึ่ง ก็ สิบสองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะครับเหลือหนึ่งนะครับ วันที่สิบสี่ก็เป็นหนึ่งนะครับเหลือหนึ่ง ก็ก็ได้หนึ่งมาแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แล้วก็ สูตรที่สอง พันบวกร้อยนะครับพันบวกร้อย ร้อยพันนะครับ พันบวกร้อยนะครับเก้ากับสองบวกกันนะครับ เราก็ได้ เก้าบวกสอง เท่ากับ เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดนะครับหนึ่งนะครับ แม่สูตรของเราก็จะมีว่า บวกสองแล้วก็บวกหนึ่ง ยาวไปเลยนะครับ บวกสองแล้วก็บวกหนึ่งไปเลยบวกสองก็เป็นสามนะครับ แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ โอเคหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ มาดูสูตรที่สามนะครับ สิบบนบวกสิบล่าง สิบบนบวกสิบล่างนะครับ สิบบน สี่สิบล่างเก้านะครับ สิบบนสี่บวกสิบล่างเก้านะครับ เท่ากับสามสิบสามนะครับเท่ากับสาม แม่สูตรของเราก็จะมีว่า บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ได้สามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามแล้วก็ สี่ห้านะครับ แล้วก็บวกสองนะครับ ก็ได้ เจ็ดนะครับ แล้วก็บวกหนึ่ง ได้แปด บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้แปดแล้วก็บวก สองนะครับ สองบวกแปดได้สิบได้ศูนย์นะครับ แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่ง บวกหนึ่งอีกก็ได้สองนะครับโอเค สูตรนี้จะมีแปดตัวนะครับแปดตัวนะครับ ก็ได้มาครบแล้วนะครับครบสามสูตรนะครับ คราวนี้เราจะมาดูตัวชนว่าชนตัวไหน ชนตัวไหนบ้างนะครับ ตัวชนก็จะมีนะครับ หนึ่งหนึ่งสอง สามนะครับได้หนึ่งมาหนึ่งตัวแล้วครับ หนึ่งนะครับ สอง สองมีหนึ่งสองสูตรนะครับสามหนึ่ง สองสามสามมีสามสูตร นะครับ สี่หนึ่ง สอง สามสี่ก็สามสูตร ห้า หนึ่ง สองสามห้าก็สามสูตร หกหนึ่งสองหกสองสูตรเจ็ด หนึ่งสอง สาม เจ็ดสามสูตรนะครับ ส่วน หมดละแปดก็สองสูตรเก้าก็ไม่มีนะครับ สังเกตงวดนี้ จะไม่มีมีเลขเก้าเลยครับในสามสูตรนะครับจะไม่มีเลขเก้าเลยนะครับ เก้าก็อาจ อาจจะไปอยู่หลัก หลักสิบก็ได้นะครับเช่นเอาเก้ามาเก้าหนึ่งเก้าสาม เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ ตัวเลขมาประมาณนี้นะครับ หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดนะครับ เราก็จะมาลงไว้ตรงนี้นะครับ ปักหลักหน่วย บน ก็มีเลขหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ด หนึ่ง สามสี่ ห้า เจ็ดนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ คราวนี้นะครับ เราจะเราจะ มาคัดนะครับ มาคัดจาก จากนี่มานะครับว่าเอาหนึ่งเอาสามนะครับที่เลข ที่มีอยู่นี้นะครับ ว่า มันจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ที่คัดได้นะครับก็จะมี ถ้าเป็นสามห้านะครับ มันก็จะเป็นทั้งมันมีทั้งสามทั้งห้านะครับหลักหน่วย ก็จะเป็น อ่า สามห้าและห้าสามนะครับ เพราะสามและห้า มันมีทั้งสามทั้งห้านะครับ ต่อไปก็สี่ห้านะครับมีทั้งสี่ทั้งห้านะครับ ก็เป็นสี่ ห้า ห้า สี่นะครับ ต่อไป นะครับ ก็จะเป็นสี่หนึ่ง สี่หนึ่งไหมสี่หนึ่งก็มีอีกนะครับ ก็จะเป็น สี่หนึ่งและ หนึ่งสี่นะครับ ต่อไปห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ มันไม่มี เลขศูนย์นะครับก็ก็จะเป็นกลับใช้ตัวกลับเป็นศูนย์ห้าแทนเพราะว่าห้าอยู่หลักหน่วยนะครับ ก็จะเป็น ห้า ขอไป ก็จะเป็นศูนย์ห้านะครับเพราะห้าอยู่หลักหน่วยนะครับ ไว้ห้าสองนะครับไม่มีก็จะเป็นสองห้า ต่อไปห้าหนึ่ง มีทั้งห้าทั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็น ห้าหนึ่งและ หนึ่งห้านะครับ ห้าหนึ่งต่อไปเจ็ดแปด มีแต่เจ็ดนะครับก็แสดงว่าเป็นแปดเจ็ดนะครับ เจ็ดอยู่หลักหน่วยนะครับ แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับก็จะเป็น ศูนย์เจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับมีทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับ ต่อไปเจ็ดสอง ไม่มีสองก็จะมีสองเจ็ดแทน สองเจ็ดนะครับ แปดหนึ่ง ก็มีหนึ่งนะครับ ก็เป็นแปด หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็คัด ปักหลักหน่วยมาเรียบร้อยนะครับ โอเค เราคัด เราคัดจากตรงนี้นะครับจาก จาก ที่ตัดมาจากแต้มแล้วนะครับมาเป็นตัวนี้นะครับครบสองตัวบนนะครับ เราก็มา มาทำชุดปักหลักหน่วยให้นะครับ ปักหลักหน่วยนะครับ ส่วนเลขปฏิทินก็จะให้ดูว่าปฏิทินงวดนี้มีอะไรบ้างนะครับ ปฏิทินก็จะมี สาม สอง แปด เจ็ดนะครับเลขปฏิทินนะครับ ก็ ทำเอามาลงแค่ให้ท่านดูหรือเปรียบเทียบนะครับว่าเลขปฏิทินมันจะเข้ามา อีกหรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ดูแล้วสวยอยู่นะครับ ก็สังเกตว่าจะชนที่สามกับเจ็ด นะครับ ปฏิทินชนเลขหลักหน่วยของเรานะครับสามกับเจ็ดนะครับ ก็ คร่าวๆไว้แค่นี้นะครับท่านก็อาจจะมองเห็นแล้วว่าเลข ชอบตัวไหนนะครับ ชอบตัวไหนนะครับ ก็นำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งก็นำไปใช้นะครับว่าเลข มันจะเข้ามาอย่างไงนะครับ แต่ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวสุดท้าย ก่อนสรุปนะครับเราก็จะไป หาเลขแต้มที่มันเด่นนะครับแต้มที่เด่น แล้วก็มาคัดนะครับ มา สรุปกันตรงนี้นะครับแล้วค่อยสรุปกันนะครับ ก็ ติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราจะได้มาดู เลขสรุปกันนะครับว่าจะเหลือกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาตัวเด่นๆมาสรุปกันนะครับก็ ก็อยากให้จะให้มันมาเหมือนงวดที่แล้วนะครับ มางวดที่แล้วนะครับที่สรุปได้ มีสี่หกหกสี่นะครับ ก็งวดที่แล้วเราไม่ได้สรุปตรงนี้นะครับ งวดที่แล้วนี่เราสรุป มานอกพื้นที่นะครับเราไม่ได้เขียนลงตรงนี้นะครับ ใบสรุปเรา สรุปให้นอกพื้นที่นะครับ ก็ อย่างที่เห็นถ้าใครติดตามก็จะเห็นนะครับใบสรุป อ่านี่ครับงวดที่แล้ว สรุปนอกพื้นที่ให้นะครับ ที่สรุปให้ก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปสองตัวบนงวดที่แล้วนะครับ ก็จะมีมันจะมาที่ตัวรองครับ ตัวเด่นสุดๆห้าตัวนี้ไม่เข้านะครับมาเข้าตัวรองสี่หกนะครับ วันนี้ก็อยากจะให้มานะครับอยากจะให้มาเหมือนเดิมนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับ เผื่อ มันมาให้เรานะครับเพราะว่าเลขของเราก็ เข้ามาอยู่ประจำนะครับเข้ามาอยู่ประจำนะครับ คลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ชอบอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ไม่ชอบจริงๆก็ผ่านนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับขอให้ท่านต้องโชคดีนะครับ สวัสดีครับ